นี่ครับผม อุ้ย โอ้ยุ่ง โทษที ข้อสอบนะครับ ข้อสอบนะครับ มี 3 ส่วนนะครับ ปรนัย 20 ข้อนะครับ ข้อละ1คะแนนคิดเป็นคะแนนเก็บ 20 นะครับ <coughs> แล้วก็ ปรนัยอีก 20 ข้อนะครับ ที่เป็นถูกผิดนะครับ เป็น 20 นะครับ แล้วก็อัตนัยนะครับ มี 4 ข้อนะครับ คิดเป็น 40 รวมเป็น 80 นะครับ คะแนนทั้งหมดจะหาร 2 นะครับผม ในส่วนของ นะ ถูกผิดนะครับ ไม่ใช่ถูกผิด ตอนที่1นะครับ เป็นกขคงนะครับ 20 ข้อนะครับ ให้อ่าน บทที่1ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็จะถามเกี่ยวกับ ข้อมูลทั่วไปนะครับผมโอ้ข้อสอบง่าย อย่างเช่นนะ ข้อ1นะ เล่าให้ฟัง การควบคุมระบบไฮดรอลิกไฟฟ้า ใช้สิ่งใดในการเลื่อนลูกสูบ ง่ายป่ะ ข้อสอบง่ายมากเลย จริงๆ ตอนนี้ ใช้อะไร ไฮดรอลิกไฟฟ้าใช้สิ่งใดในการเลื่อนลูกสูบ บอกว่าตรงตำแหน่งให้มันเลื่อนลูกสูบใช่ไหมครับ ไฮดรอลิกก็ต้องเป็นน้ำมันนะครับ ฉะนั้นถามความรู้ทั่วไปนะครับ เกี่ยวกับ pneumatic ไฮดรอลิกนะครับ solenoid ใช้ทำงานยังไงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วแหล่งจ่ายไฟฟ้าใช้ทั้งหมดกี่โวลต์นะครับ ก็จะเป็น ส่วนใหญ่ระบบพวกนี้มันใช้ 24 โวลต์นะครับกระแสตรง 24 โวลต์ นะครับ ข้อสอบโอ้โหง่ายมากนะครับ ฉะนั้นแต่ถ้าสมมติว่าบอกให้ไปอ่านนะครับ ให้ไปอ่านบทที่1นะครับ ทั่วไปนะครับ บทที่1ไม่มีอะไร บทที่2ไปอ่านนะครับ return valve นะครับ return valve คืออะไร มีหน้าที่ยังไงบ้าง นะครับ แล้วก็ directional control valve นะครับ valve ควบคุมทิศทางนะครับ มีกี่แบบนะครับผม โอเค แล้วก็ pressure valve pressure valve จริงนิดหน่อย valve วัดความดันพวกนี้นะครับ power control section ไม่ออกนะครับ ที่ไม่ได้พูดถึง นะครับ actuator นะครับ ก็จะถามคร่าวๆนะครับ กระบอกสูบทางเดียว กระบอกสูบ2ทางนะครับ คืออะไรพวกนี้ นะครับ ฉะนั้นที่ให้ไปเน้นอ่านก็จะเป็นบทเลยแล้วกัน 1 2 4 ออกไหมดูอีกที นิดหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่จะถามความหมายครับบทที่ 4มักจะถามความหมาย นะครับบทที่ 5 ไม่ออกนะครับ actuator นะครับ แล้วก็จะเป็นพวก accessory ไม่ออกเพราะพี่ไม่ได้สอนเนาะ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนที่1นะครับ ส่วนในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นถูกผิดมีทั้งหมด20ข้อนะครับถูก10ผิดมีทั้งหมด20ข้อนะครับ ก็จะถามความรู้ทั่วไปนะครับบทที่อ่านก็จะเป็นพวกนี้เหมือนกันครับ2 3 4 6นะครับส่วนใหญ่จะออกตรงนี้ นะครับ เช่น ระบบไฮดรอลิก มีคุณสมบัติหล่อลื่นอยู่ในตัวเอง ถูกปะ ถูกเนาะใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีน้ำมันไหลในระบบอยู่แล้วนะครับหล่อลื่นในตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจุดบอดของ ระบบไฮดรอลิกคือถ้าสมมุติว่ามีน้ำมันสกปรกน้ำมันสกปรกขึ้นมาเนี่ยจะทำให้พวกผิวพื้นผิวของตัวพิสตันเนี่ยเป็นรอยได้นะครับผม อ๋อปั๊มไฮดรอลิกอ๋อเดี๋ยวกันนะ กระบอกสูบนะครับกระบอกสูบ2ทาง แบบก้านเดียวนะครับ กราฟพบว่าการเคลื่อนที่ของลูกสูบเมื่อถอยกลับจะช้ากว่าใน ตอนเลื่อนออกถูกปะ ถูกหรือผิด ไปหาคำตอบเอาเองนะครับนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับถูกผิดทั้งหมด20ข้อนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องวงจรนะครับวงจรนิวเมติกและไฮดรอลิกนะครับให้ไปทำความเข้าใจใน บทที่9นะครับก็จะมีไฟฟ้านิดๆหน่อยๆนะครับ บทที่9นะครับ บทที่ Actuator Power Supply บทที่9กับบทที่14บทที่9กับ14 Power Supply Section ไม่มีอะไร Directional Control Valve อ๋อโอเค ใหม่นะครับ ตอนที่ 3 นะครับ ให้ไปอ่านnon return valve นะครับ ให้ไปอ่านทบทวนเรื่องบทที่ 9 นะครับทำความเข้าใจวงจรมันทั้งหมด แล้วก็บทที่ 14 นะครับ 2 9 14 นะครับ non return valve electro hydraulic นะครับ แล้วก็ pneumatic circuit นะครับผมโดยที่บทที่3ตอนที่ 3 นะครับ ก็จะมีในเรื่องการ design circuit นะครับยังบอกเลยให้ออกแบบ sequence นะครับ มีแน่นอนนะครับ ออกแบบ cascade นะครับ ก็ จะเป็นการข้อสอบให้ลองต่อวงจรนะครับ ก็เป็นอัตนัยที่เป็นพิมพ์คำตอบด้วยครับ แล้วก็เป็นการต่อวงจรนะครับ ต่อวงจร ในโปรแกรมนะครับ ในคอมพิวเตอร์ แล้วก็อัปโหลดไฟล์เข้าในระบบ นะครับ นี่คือข้อสอบทั้งหมด 3 ชั่วโมงนะครับ สอบวันที่ 10 นะครับ9โมงเช้าถึง 12 นะครับผมก็การสอบก็เป็นออนไลน์นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นแอปพลิเคชันเดิมที่พี่เคยให้ใช้ในmeasurement นะครับ ก็เป็น test mod นะครับผมอ๋อเดี๋ยวพี่ส่งรายชื่อแล้วก็ตัว ไฟล์ที่ มี รหัสที่ให้ล็อกอินนะครับ ให้อีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็เปิดกล้องซูมเหมือนเดิมนะครับ โอเค ถ้ามีอะไรสอบถามก็สอบถามมาใน ไลน์ของพี่ก็ได้ ตอบช้าหน่อยบางที ไม่บางทีแหละชักบ่อยๆอ่ะยอมรับนะครับ ก็ทักมาบ่อยๆนะครับ หรือไม่ก็ใน Classroom ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เวลามีคนถามใน Classroom เนี่ย พี่ก็จะตอบช้า แล้วสักพักหนึ่งคนที่ถามใน Classroom ก็จะมาถามในไลน์พี่นะครับ พี่ก็จะตอบอีกทีหนึ่งอ๋อ โอเคครับผม